ต้องขึงเนาะ ขึงยาวนะครับ เราต้องยาวอย่างนี้เนาะ ยาวเป็นแกน x แกน y อย่างนี้เนาะ ยาวเป็นแกน x แกน y อย่างนี้เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น หนึ่งระวังเรื่องเสาบ้าเหลี่ยมจากการเข้าแบบ สองระวังเรื่องเสาล้มเนื่องจากไม่ได้เช็คแกน ในแนวยาวเช็คดิ่งอะเนาะ สิ่งที่ต้องระวังอีกคืออะไรครับเวลาเข้าแบบเสา ตีนเสา ตีนเสาคือข้างล่างเสาอะนะ เพราะเวลาเขาเทคานมาใช่ไหมครับตรงนี้มันก็จะเป็นคอนกรีตอย่างนี้นะ แล้วก็มีเสาข้างในใช่ไหม พยายามทำตรงนี้ให้สะอาด แยกหน้าลายเสร็จอะไรให้ดีก่อนก่อเข้าไปต้องมีอะไรครับ cement paste หน่อยเนาะ cement paste ที่เป็นพอร์ตแลนด์นะไม่ใช่ cement paste ที่เป็น mortar นะ ไม่ใช่ cement paste ที่เป็นไอ้ปูนเขียวนะ cement paste ที่เป็นปอร์ตแลนด์ช้างแดงช้างอะไรเพชรแดงนะ เพื่ออะไรครับ เวลาเราเทคอนกรีตไปตรงนี้เราควรจะล็อกเท้าให้ดีถูกไหมตีนเสาเนี่ยเพราะมันจะรั่วประมาณนี้ มันจะรั่วแถวๆนี้ แล้วเราใส่ cement paste เพื่อให้มันขึ้นมาได้ถูกไหมเวลาเราเทคอนกรีตลงไปถูกไหมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะเป็นโพรงอยู่ข้างใน แล้วบางทีวายเราจี้ถึงไหมอยู่เท้าเสาอะ ไม่ถึงถูกไหมเราใช้วิธีอะไรเคาะอย่างเดียวถูกไหมเคาะอย่างเดียว